Give it to me like.
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกจะพามารับชมนะคะ รถ 11 ที่นั่งนะคะ กับ HYUNDAI H1 2.5 DELUXE DAIMON ค่ะ คันนี้เป็นรถปี 2019 นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับราคาโปรโมชั่นค่ะ 1,100,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวรถจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้ามาพร้อมกับตัวรถสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้จะเป็นโฉม กระจังหน้าเพชรแนวนอนแบบนี้นะคะ ลูกค้า เป็นตัวท็อปสุดตารางเนาะได้มาพร้อมกับเป็นตัวกล้อง 360 องศาแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED แบบนี้นะคะ รวมไปถึงนะคะ ตัวยางนะคะ เจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนให้แล้วเป็นยางมิชลินปี 2022 เลยนะคะ ดอกยางแน่นๆ พร้อมใช้งานค่ะ มาพร้อมกับแม็กขอบ 16 ออกโรงงานนะคะ ทางด้านของตัวกระจกเนาะก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะคะ ด้านข้างเขาก็มีเป็นตัวกล้องมาให้แบบนี้เนาะที่จะเปิดทุกบานจะเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้ตัดกับสีน้ำตาลของตัวรถนะคะ สภาพรถเพิ่งเข้ามานะคะ มาถึงกันเมื่อเช้าเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ติดตามในช่องของหยกก็จะได้รับชมก่อนเพื่อนอีกเช่นเคยนะคะ รวมไปถึงนะคะตัว กระจกของเขาเป็นออโต้2บานเนาะเซ็นทรัลล็อกมีมาให้นะคะ ในส่วนของคันนี้มีการลื่นถลายการลื่นสะบัดนะคะ ตัวประตูสามารถเปิดปิดสไลด์อัตโนมัติซ้ายขวาได้เลยจากตัวรถออกโรงงานนะคะสำหรับคันนี้เนาะด้านพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ สามารถเพิ่มเสียงได้ลดเสียงได้นะคะ ตัวนี้รับสายวางสายได้ในตัวเนาะและยังมีเป็นตัว cruise control ให้แบบนี้นะคะใต้พวงมาลัยเขาก็มีแอร์แบ็กให้ค่ะ ทางด้านตัวเรือนไมล์บ้างนะคะสำหรับคันนี้ 97,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะลูกค้าก็จะได้เป็นตัว Navigator เนาะเพราะว่าเป็นตัวท็อปนั่นเองนะคะ ตัวแอร์ออโต้แบบนี้แอร์เย็นมากๆนะคะ ตัวเกียร์ออโต้เช่นกันนะคะสำหรับคันนี้ก็จะได้เป็นตัว Wireless Charge ด้วยนะคะ ตัวนี้คือ ได้ราคาประหยัดแต่ว่าฟังก์ชันเขาก็ครบๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นตัวเบาะ 11 ที่นั่ง11 ที่นั่งแบบนี้ด้วยค่ะลูกค้า ตัวเบาะคือไม่ยับไม่ช้ำแบบนี้เลยนะคะ เบาะคือแน่น ๆ แบบนี้ทั้งคันเลยนะคะ ให้ดูว่าเบาะคือสะอาดมากแล้วก็ไม่ยับไม่ช้ำพร้อมใช้งานเลยก็ว่าได้นะคะ มีเป็นตัว เขาเรียก จอกลางเนาะให้ด้วยนะคะแอร์ราวก็มีให้นะคะ เพดานก็เกลี้ยงๆเลยนะคะ ตัวประตูก็สไลด์เปิดปิดอัตโนมัติซ้ายขวาแบบนี้ได้เลยนะ กดจากตัวด้านหน้าของตัวรถก็ได้นะคะ ลูกค้าหรือว่าจะเปิดจากตัวรถแบบนี้ก็ได้นะคะ ดอกยางเขาก็แน่น ๆ แบบนี้ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ มาพร้อมกับเป็นตัวเครื่อง 2.5 ดีเซลนะคะสำหรับคันนี้ดูแลง่ายนะคะ ลูกค้าเชื้อเพลิงดีเซลเนาะด้านหลังมีเป็นตัวเซ็นเซอร์ให้ 4 ตัวด้วยกันนะคะ กล้องมองหลังก็มีให้นะคะ เดี๋ยวเราเปิดดูด้านหลังกันบ้างนะคะคันนี้ก็จะเป็นตัวฝาท้าย manual นะคะ ลูกค้าเปิดเข้ามานะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ตัวเบาะทุกตัวอยู่ครบนะคะ พร้อมใช้งานเพดานเกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น รถครอบครัวนะคะ ก็ใช้งานได้นะคะ หรือว่าใช้งานในบริษัทก็ ตอบโจทย์เหมือนกันนะคะสำหรับคันนี้ช่วงนี้ลูกค้าก็หากันเยอะมากๆเนาะเราปล่อยกันไปเยอะมากๆเลยนะคะ ในแต่ละเดือนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังลังเลอยู่นะ สอบถามได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ตัวรถเขาใช้งานดีมากๆนะคะ ให้ดูความเบาะของเขาคือ แบบนี้เลยนะคะ สะอาดมากๆ แล้วก็พร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะ ก็ถ้าลูกค้าสนใจสามารถนัดเข้ามาดูรถกันได้นะคะ หรือว่าลูกค้าต่างจังหวัดเราก็มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นได้นะคะ ฝั่งผู้โดยสารก็มีแอร์แบ็กให้แบบนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ได้เป็นรถ 11 ที่นั่งนะคะ ที่กำลังนิยมช่วงนี้แล้วก็ราคาน้องเขาไม่แรงด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเนาะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับหยกได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 065 ค่ะ 549 5296 นะคะ เซลล์หยกค่ะ หรือว่าเดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดทั้งหมดเลยเนาะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างลูกค้าสามารถจิ้มแล้วก็สอบถามได้เลยนะคะ พร้อมช่วยเหลือทุกคันดันทุกเคสกันอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ